ช่วงนี้เรากลับมาจะลงไปดูสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้เนื่องจากว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุคนร้ายค่ะยิงระเบิด M เจ็ดสิบเก้า ถล่มป้อมจุดตรวจที่บ้านน้ำดำอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานี หลังจากที่มีการยิงไปแล้วก็มีการปะทะกันอีก
ค่ะ
สิบห้า นาทีด้วยกันนะคะทำให้ตำรวจบาดเจ็บถึง ห้า นาย ส่วนคนร้ายเสียชีวิต สาม คนค่ะ โดยเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะโรงพยาบาลทุ่งยางแดงได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยยะลาลำเลียงจ่าสิบตำรวจเฉลิมเพชรยอดที่ถูกยิงบริเวณสีข้างได้รับบาดเจ็บสาหัสและสิบตำรวจตรีฉัตรชัยพรหมทองถูกยิงบริเวณหัวไหล่ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สองคนนะคะในสามคนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายยิงเครื่องยิงลูกระเบิด M เจ็ดสิบเก้า ใส่ป้อมจุดตรวจบ้านน้ำดำหมู่ห้าตำบลน้ำดำอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีส่วนสิบตำรวจโทวุฒิชาติวุฒิสิทธิ์สิบตำรวจตรีวัฒทวัชชัยขุนนะและสิบตำรวจตรีอนุพงศ์สวัสดีทั้งสามนายบาดเจ็บค่ะถูกไฟลวกนำตัวส่งโรงพยาบาลปัตตานีทั้งนี้นะคะเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกาของคืนที่ผ่านมาคนร้ายยิงเครื่องยิงลูกระเบิด M เจ็ดสิบเก้า ใส่ป้อมจุดตรวจบ้านน้ำดำอีกทั้งยังตัดต้นไม้โปรยตะปูเรือใบและวางระเบิดขัดขวางการเข้าสนับสนุนของเจ้าหน้าที่ทำให้เกิดการปะทะนานกว่า สิบห้า นาทีก่อนที่คนร้ายจะล่าถอยไปส่งผลให้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำจุดตรวจได้รับบาดเจ็บ ห้า นายและคนร้ายเสียชีวิต สาม คนค่ะ
ก็เป็นเหตุการณ์ร้ายทางภาคใต้ที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่าน